ทักทายพี่น้องๆสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคนที่เกิดในราศีเมษนะมาดูกันว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวผมนี่มอง ราศีเมษว่ายังไงนะนะครับ อ่ะราศีเมษปีหกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาลืมให้ดู หยิบซะห้าใบเลยเมษปีหกแปดทุกท่าน ใบแรกเป็น โอ้เป็น เป็นขาขึ้นของชาวราศีเมษนั้นในช่วงต้นปีนะครับ อ๋อนะครับงานหนักงานใหญ่ครับ ถ้ามีความสามารถนี่โตเลยนะ <laughs> ถ้าแบบ รู้ไม่เยอะเนี่ยก็โอ้เหนื่อยนะท่าน ดินพอกหางหมูงานท่วมหัวแต่ถ้ามีความสามารถความเข้าใจนะแล้ว มีระบบการจัดการที่ดีเป็นปีที่เติบโตในเรื่องของงานงานดีเงินย่อมดีถ้าบริหารจัดการไม่เป็นระวังงานท่วมหัว การเงินสะดุดนะมันออกมาในสองแบบทุกท่าน ใบที่ สามเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยนี้ไม่ดีทุกท่านนะมันจะดีแค่การเดินทาง ย้ายแบบนี้นะครับแต่ ด้านอื่นๆจะไม่ดีโดยเฉพาะความรักนะไพ่ห้าถ้วยนี่จะไม่ค่อยดีแล้วก็ เรื่องของสภาพจิตใจต้องพูดอย่างนี้เนาะนะครับต่อมาครับ สี่ถ้วยโคตรเซ็งเลยนะเป็นปีที่นึกว่าจะดีนะขึ้นมาใบแรกนี่ดีมากเลยสุดท้ายนี่ เซ็งมากเลยใบสุดท้ายโอ้โหคุณ เอาตัวรอดนะดีใจด้วย ตบมือให้ก่อน ราศีเมษ <laughs> ถ้าที่ดูเนี่ยอุปสรรคเยอะนะเจอเรื่อง คนใส่ร้ายนินทาให้ร้าย โอ้โห หนักหนาเลยแต่คุณเนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีนะแต่ไม่มีใคร ยินดีกับคุณแต่คุณจะรู้เองเลยว่า คุณทำออกมาได้ดีเพราะใบสุดท้ายจบเป็นไพ่ The World นี่มัน เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะมันแพ้แค่ไพ่ The Sun นะครับแต่ถ้าขึ้นลักษณะนี้ของดวงปีก็ตอบว่าเป็นปีที่ดีของคุณเพียงแต่ มันมีหลายอย่างนะที่มาก่อกวนจิตใจนะครับ มันมีคนไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำด้วยแต่ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกนะให้เรา รู้ตัวเราก็พอนะครับความสำเร็จอะไรยังไงเรายินดีของเราก็พอ คนอื่นเขาไม่เข้าใจเราแน่นอนนะะมาดูใบแรกครับ แปดไม้เท้าครับแปดไม้เท้าเนี่ยความหมายมันก็คือว่าการงานเติบโตมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วย เรามีโอกาสเขาเรียกว่าเติบโตในสายงานหรือเติบโตในธุรกิจนะ มีโอกาสถึงขั้นทำงานได้สองที่ควบตำแหน่งสองตำแหน่งนะครับ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสายงานนะถ้าเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายเป็นช่วงทำมาค้าขึ้น โดยเฉพาะคนที่นำเข้าส่งออกนี่จะโดดเด่นมากเลยนะครับแล้วก็คนที่มี เอ่อเหมือนกับ งานที่มันโตๆงานใหญ่ๆนะอาจจะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะ แบบเนี้ยเริ่มเห็นทิศทางของ ธุรกิจการงานที่สดใสนะครับ เงินมันมาช้าแต่มันได้ บางครั้งบางทีตกลงกันเนี่ยปีนี้จบนะงานเสร็จละเงินไม่มาสักทีท่าน แต่มันมาอาจจะแบบสิ้นปีอาจจะมาปีถัดไปเลยแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเป็นเรื่องเงินช้าแต่ได้แต่ถ้าเป็นต้นปีเงินนี่ดีมากเลยนะมกราคมกุมภามีนาสามเดือนนี้นี่โคตรเด่นโคตรดีทุกท่าน มันเป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นในเรื่องของงานการเงินธุรกิจความสัมพันธ์กับบุคคลคุณจะไปติดต่อค้าขายพูดคุย อะไรก็ตามแม้กระทั่งชอบใครสักคนหนึ่งนะใช้จังหวะช่วงเวลาดวงขึ้นช่วงต้นปีเนี้ยนะมันจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปตามความคิดของคุณนะแบบนี้คราวนี้ปุ๊บ พอมันเริ่มโตใช่ไหมภาระรับผิดชอบมันก็จะเริ่มมากขึ้นเข้าสู่เมษา พฤษภามิถุนาสามเดือนนี้พอเราใช้ไปห้าใบเนาะ สามเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่ถ้าคุณมีความสามารถตามที่บอกงานก็โตเลยใหญ่เลยนะเงินก็เยอะ แต่ถ้าหากคุณเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนผัดวันประกันพรุ่งเหมือนไม่ได้มีการเตรียมพร้อม นะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจไม่ได้ทำความเข้าใจมันนี่มันเป็นช่วง ภาระ แบบเนี้ยนะดังนั้นคุณจะต้องมีความเข้าใจและจัดการกับสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบถ้าคุณไม่เข้าใจคุณต้องดึงคน หรือเหมือนไปเรียนรู้หรือไปปรึกษาใครสักคนหนึ่งหรือดึงคนที่มันเข้าใจในสิ่งนั้นมาปรึกษามาพูดคุยขอคำชี้แนะมันจะทำให้ดวงมันขึ้นถ้าคุณไม่มีความเข้าใจนะแล้วก็ปล่อย เหมือนเหมือนเหมือนไม่สนใจอะไรมากแล้วมันจะเป็นช่วง อุปสรรคมันกลายเป็นอุปสรรคทันทีมันกลายเป็นภาระมันเป็นกลายเป็นเรื่องยากทันทีนะในเรื่องงานนะแล้วก็ภาระรับผิดชอบนะแบบเนี้ย ดังนั้นต้องทักงี้ครับชาวราศีเมษเนี่ย ถ้ามีอะไรให้ทำมีอะไรให้จัดการมีงานที่มันมันมันเริ่มมาเยอะๆรีบเคลียร์รีบจัดการนะไปที่ละสิ่งที่ละอย่างมันจะดีไม่งั้นงานจะท่วมหัวในช่วงเมษาถึงมิถุนาจะไม่น่าท่านนะเออมันจะทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยมากแบบนี้นะ ถ้าทำสำเร็จนะก็ไม่มีคนยินดีแต่คุณอย่าไปสนใจขอให้เราเข้าใจว่าเออเราทำสำเร็จนะครับเพราะ คุณจะไม่ได้รับคำชมนะแต่ว่าจบปีแล้วเนี่ย บอกเลยเป็นปีที่ดีของคุณเพียงแต่คุณจะไม่รับคำชมคุณจะมีแต่คนแซะนะแบบเนี้ย ถ้าคุณทนแรงกดดันไม่ได้คุณก็จะไปจากตรงนั้นทันทีเพราะว่าในช่วงกรกฎาถึงกันยานะครับมันก็คือช่วงครึ่งปีหลัง มันขึ้นแบบเสียใจทำไม มีแต่เรื่องทำก่อกวนจิตใจจังเลยอะไรแบบนี้ทำไมชีวิตไม่มีความสุขประจวบเหมาะกับมีปัญหาอีก นะครับคนแวดล้อมไม่เข้าใจนะครับมีปัญหาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของบุคคลนะครับเพื่อนฝูงคนรักนะฮะถ้วยนะญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานก็คือในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ คุณจะเสียใจนะคุณจะถูกติคุณจะถูกว่า แล้วทำให้ไม่เกิดความไม่มั่นใจประจวบเหมาะกับมีปัญหาเรื่องความรักด้วย รักใครชอบใครเขาก็ตีตัวออกห่างคนมีคู่คนมีแฟนก็เวลาไม่ค่อยมีให้กันมันอาจจะเปิดจังหวะให้ใครสักคนเข้ามาแทรกดังนั้นก็พยายาม พูดคุยกันนะครับให้มันมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าจะผิดหวังถ้าจะเสียใจนะในเรื่องความรักก็จะอยู่แถวๆสักกรกฎาคมถึงสิงหาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย คุณจะเบื่อโลก <laughs> มันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างนะ มันจะก่อกวนจิตใจจะทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพจิตนิดนึงนะครับ นะ อ่าพอมาดูครับใบที่สี่เนี่ยมันเป็นสี่ถ้วยสี่ถ้วยคือเบื่อหน่ายเซ็ง เซ็งคนรักเซ็งลูกน้องเซ็งบริวารเอาแต่เรื่องมาให้นะครับ เหมือนอยากได้สิ่งนี้พอได้มามันไม่ถูกใจจะได้ของไม่ถูกใจนะ ปีนี้ของชาวราศีเมษเนี่ยโดยเฉพาะช่วง ตุลาถึงธันวาเนี่ยจะได้ของไม่ถูกใจเบื่อหน่ายเซ็งระวังในเรื่องของระบบย่อยอาหารอาหารแล้วก็ระวังโรคซึมเศร้าเล็กๆนะ เข้าถามหาดังนั้น มาดูใบสุดท้ายจริงๆเป็นเป็นปีที่ดีของคุณนะถ้าคุณ มีการจัดการแล้วก็มีความเข้าใจนะในหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกท่านนะ มันก็จะกลายเป็นปีที่สดใสของชาวราศีเมษนะครับต้องพูดอย่างนี้นะแล้วก็อะไรที่มันอยู่ทางไกลนะครับไกลๆนะ มันจะดีมันจะเด่นสำหรับ ชาวราศีเมษต้องพูดอย่างนี้นะ มีคนเข้ามา ไม่ได้ล็อก สรุปครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเนี่ยเป็นปีที่ดีของชาวราศีเมษไหมจบปีถึงดีครับเราจะรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะเหมือนที่ผมบอกเนาะจริงๆแล้วมันเป็นปีที่ดีเพียงแต่ในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึก คนไม่ชอบคนแซะ นะครับแล้วก็เราเรียกว่าความสัมพันธ์ดีกว่าเนาะ ในในอุปสรรคของปีหกแปดเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่รักคนรักลูกน้องบริวารนะคนไม่ชอบมันเยอะมันก็เลยก่อกวนจิตใจแต่มันเป็นปีที่ดีนะนะครับ แล้วก็เรื่องของการงานมันจะเติบโตอย่างมาก ถ้าหากจะมันมันจะไม่ดีเนี่ยมันจะผิดหวังจะโยกจะย้ายเนี่ยมันจะอยู่ กรกฎาคมถึงกันยาอยู่ในช่วงนี้เพราะอ่านจากไพ่ใบนี้ดังนั้น ต้องบอกว่าชาวราศีเมษนะสู้ๆนะ ให้เรารู้ว่าเราทำอะไรนะครับก็พอเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ